มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อนุทินตอบ ใส่หรือถอดแมส หากว่าโควิดเข้าสู่โรคประจำถิ่นค่ะ วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้ให้สัมภาษณ์ถึงการถอดหน้ากากอนามัยนะคะ ระหว่างเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพอสม และร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การดำเนินการแล้วก็บริหารจัดการระบบทางการแพทย์ฉุกเฉิน ที่จังหวัดอ่างทอง บอกว่าการใส่หน้ากากอนามัยเป็นคำแนะนำของสธ.แม้ว่าเราจะออกจากการระบาดใหญ่ของโรคโควิด สิบเก้า กลายเป็นโรคประจำถิ่นแล้ว แต่ว่าปัจจุบันยังมีโรคอื่นๆมากมาย ที่สามารถติดต่อได้จากการใกล้ชิดกัน การหายใจรดกัน ขณะที่ปัจจุบันเราใส่หน้ากากอนามัยจนชินแล้ว ดังนั้นกรณีการอยู่ในกลุ่มคนรู้จัก มีการตรวจเช็คปัจจัยเสี่ยง บอกว่าไม่มีปัจจัยเสี่ยงอะไรก็สามารถถอดได้เป็นครั้งคราว ไม่ได้บังคับว่าจะต้องใส่หรือว่าจะต้องถอดค่ะ พอเราเองเดินเข้าสู่การเป็นโรคประจำถิ่นมีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆมาเยอะแล้ว เราเองก็มีการประเมิน ซึ่งเราก็มั่นใจว่าประชาชนสามารถประเมินความเสี่ยงต่างๆได้ ประมาณว่าสถานการณ์แบบนี้สวมหน้ากากอนามัยก็ดีกว่า นายอนุทินกล่าวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ